บไป และพอใจในการทำวิตกให้ระงับวิตกูปสเมระโตพอใจแค่นั้น ในนี้เรามันทำความเพียรไม่พอใจเพียงแค่นั้น ไม่พอใจเพียงเพื่อให้ความคิดระงับลงไปทุกขณะทุกขณะที่มันคิดรู้มันให้มันระงับไปอย่าให้มันเป็นเรื่องเป็นราวยืดยาว แต่เรามันโลภมากกว่านั้นมันอยากจะมีฤทธิ์มีเดชมีหูทิพตาทิพย์เห็นเลขเห็นหวยจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังบอกคนไปเขาจะได้มาสร้างวัดสร้างวาให้ใหญ่โตอันนั้นเป็นการดำริผิดนะ พระพุทธเจ้าให้พอใจอยู่เพียงแค่นี้ ทำไมต้องพอใจก็เพียงแค่นี้มันหมดเรื่องกัน วิตกูปสเมระโตเห็นไหม วิตกูปสเมระโตพอใจพอใจ ยินดี ในการทำวิตกให้ระงับ พระโพโสตาดิโสภิกขุพุทธุงสัมโพธิมุตตมังพุทธุงสัมโพธิมุตตมันติ ภิกษุนั้น ควรแท้ที่จะบรรลุโพธิญาณอันอุดม ท่านไม่ได้บอกว่า เก่งกว่านี้ยังจะบรรลุโพธิญาณแค่นี้ควรแท้ที่จะบรรลุโพธิญาณอันอุดม เดี๋ยวนี้อยากจะมีฤทธิ์มีเดช อยากจะมีหูทิพตาทิพย์อยากจะไปรู้จักจิตใจของคนอื่นเขาคิดอะไรอ่านเขาให้ออก เขาจะได้อัศจรรย์ลั่นเลื่อนแผ่นดินไหว หนังสือพิมพ์จะได้ลงแมกกาซีน โฆษณา <laughs> เอาแค่รู้จักใจตนเองที่มันคิด ทำให้มันระงับไปได้ แล้วพอใจแค่นี้วิตกูปสเมระโตเลยพอ อย่าไปอยากรู้จักความคิดของผู้อื่น อยากจะไปรู้จักจิตจากใจผู้อื่นเจโตปริญญาญาณ อันนั้นยังเป็นโลกิยะอภิญญา การรู้จักใจของผู้อื่นไม่สามารถดับทุกข์ อาจจะเพิ่มทุกข์ เวลาคนโน้นเขาคิดชังเราเราก็โกรธขึ้นมาทันทีมันทุกข์แล้ว ถ้าไม่รู้เลยมันอาจจะยังสบายสบายเป็นอัญญาณอุเบกขา อัญญาณอุเบกขา วางเฉยโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขานึกเกลียดชังน้ำหน้าเราอยู่เราไม่รู้จักเราก็ยังสบายถ้าเกิดเราเสือกไม่รู้จักใจเขาขออภัยใช้คำว่าเสือก แล้วเราก็จะเป็นทุกข์นอนไม่หลับอีกต่อหนึ่งถ้าเกิดใครมาสักคนหนึ่งมารักยิ่งท่านทั้งหลายเป็นพระหนุ่มๆเป็นนั่งเห็นสีกามาแล้วก็พอใจเขาเกิด โรแมนติกขึ้นกับตัวท่านเกิด entertain ขึ้น แล้วเราเองก็จะ เกิด reaction ขึ้นมาอีกทุกข์อีกเห็นไหมล่ะ การรู้จักใจของคนอื่นไม่สามารถทำให้เราสิ้นทุกข์ไม่สามารถทำให้เราดับทุกข์แต่มันจะทำให้เราเป็นทุกข์ยิ่งยิ่งขึ้น รู้จักใจของเรานี่มันจะดับทุกข์ใจของเรานี่ทำให้เราเป็นทุกข์ใจของเรานี่ทำให้เราเป็นสุขมันจะทุกข์อยู่ที่ใจเราไม่ได้ทุกข์อยู่ที่ความคิดของผู้อื่นมันทุกข์อยู่ที่ความคิดของเรา จงหัดรู้ความคิดของเรานี่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นยอดความเพียร ยอดความเพียร จรโตเจปิภิกขเวภิกขุโนอุปชติกามวิตโกวาพยาปาทวิตโกวาวิหิงสาวิตโกวาตัญจะภิกขุอธิวาเสตินปชหตินะมิโนเทตินะพยันติกโรตินะอนภาวังคเมติ คือความพิสุทธิ์หลายภิกษุใดจะเดินอยู่ก็ตามยืนอยู่ก็ตามนั่งอยู่ก็ตามนอนอยู่ก็ตามนอนตื่นขึ้นใหม่ๆก็ตาม เกิดกามวิตกคุณคิดไปทางกามพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตก คุณคิดไปทางรักคุณคิดไปทางชังคุณคิดไปทางเบียดเบียน ไม่สามารถทำให้มันบรรเทาไม่สามารถทำให้มันระงับไม่สามารถทำให้มันถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า แม้จะยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่นั่งนานๆสามวันเจ็ดวันสิบปีก็ตามนั่งไม่ลุกสมาทาน ไม่นอนสี่ปีห้าปี